ใครคือไอดอลของพรศักดิ์ส่องแสง ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร พรศักดิ์ส่องแสงผู้ล่วงลับ แต่เป็นตำนานเป็นขวัญใจตลอดกาลในใจของแฟนเพลง แฟนหมอลำ คือสุดยอดนักร้องที่เป็นไอดอลของนักร้องหลายคน ทั้งในแง่ของการร้องการลำ เช่นไม้ภิรมย์พร ที่ให้สัมภาษณ์ว่าเขาได้เดินตามรอยทางของพรศักดิ์ส่องแสง จนก้าวมาเป็นนักร้องได้อย่างสง่างามในแบบของตัวเอง ช่วงแรกๆใหม่ๆช่วงแรกๆใหม่ๆก็อาศัยแนวเสียงของพรศักดิ์ส่องแสงเป็นแนวทาง บุญชูบัวผางเจ้าของเสียงร้องในเพลงดัง เช่น รักสะดุดเพราะวุฒิชาวนา ฮักสาวเท่า และกระเป๋าตุงแฟนตรึม ซึ่งมีเสียงคล้ายพรศักดิ์ที่สุด จนมีช่วงหนึ่งที่พรศักดิ์ส่องแสงกลับมาจากเดินสายร้องเพลงต่างประเทศ แล้วได้ยินเสียงเพลงฮักสาวเท่าตามคลื่นวิทยุ ก็นึกสงสัยว่าตัวเองไปอัดเพลงนี้ไว้ตอนไหน เรียกได้ว่าเสียงเหมือนพรศักดิ์จนพรศักดิ์คิดว่าเป็นเสียงตัวเองเลยว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกคนที่ชัดเจนว่าเป็นเงาเสียงของพรศักดิ์ส่องแสง นอกจากนี้ในด้านอื่นๆ เช่นการวางตัวการใช้ชีวิต ก็มีนักร้องนักแสดงรุ่นต่อๆมาหลายคน ยกให้พรศักดิ์ส่องแสงเป็นไอดอล แล้วไอดอลของพรศักดิ์ส่องแสงล่ะมีไหม และถ้ามีคือใคร คำถามนี้หากถามเมื่อพรศักดิ์ส่องแสงโด่งดังเป็นที่รู้จักแล้วก็คงชัดเจนว่าเขามีแนวทางของตัวเองที่โดดเด่นชัดเจนไม่เหมือนใคร จึงผงาดขึ้นมาได้อย่างสวยงาม เป็นความแตกต่างที่ไพเราะเสนาะหูประทับใจ ผ่านบทเพลงดังๆมากมายอาทิหนุ่มนานครพนม แม่ของใคร ลอยแพ สาวจันกั้งโกเป็นต้น แต่หากย้อนกลับไปตอนที่เขาอายุประมาณ 18-19 ที่ได้ออกจากบ้านมาเพื่อท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตากับคณะหมอลำของครูคำหอมในตำแหน่งคอนวอย ทำหน้าที่ยกเครื่องเสียงยกของแบกลำโพงตั้งเวที เก็บเวที เก็บฉากล้อมผ้า มีรายได้วันละประมาณ 40-50 บาท อยู่ปีกว่าเกือบ 2 ปีนั้น ค่อยได้เริ่มขยับมาได้รับโอกาสให้ร้องเพลงก่อนหมอลำจะแสดง จุดนี้เองที่จะเป็นคำตอบได้ว่าไอดอลในการร้องเพลงของเขาตอนที่ยังไม่ดังคือใคร พรศักดิ์ส่องแสงให้สัมภาษณ์ว่าช่วงที่ได้ขยับมาร้องเพลงนั้น เขาร้องเพลงของครูเทพพรเพชรอุบล ศิลปินอีสาน คืนละ2เพลง เช่น เพลงนัดวันให้น้องรออีสานบ้านเฮา ซึ่งเขียนโดยครูพงศักดิ์จันทรุขา แต่ว่าคนที่ขับร้องคนแรกคือครูเทพพรเพชรอุบล การได้ร้องเพลงของครูเทพพรเพชรอุบลนี่เองที่ฉายแววความเป็นนักร้องของพรศักดิ์ส่องแสงให้ครูคำหอมได้เห็น และนักร้องอีกคนที่เขาใช้แนวเพลงมาร้องหน้าเวทีคือครูไวยพจน์เพชรสุพรรณ จากจุดนี้เองคือได้ร้องเพลงก่อนที่คณะหมอลำจะแสดงเมื่อวงพักในช่วงหน้าฝน ครูคำหอมจะอัดเพลงให้นักร้องในวงทุกคน ซึ่งตอนนั้นมีอยู่ประมาณ 6-7 คน พรศักดิ์ส่องแสงเป็นหนึ่งในนักร้องที่ได้รับโอกาสนั้น ก็ได้เริ่มอัดลำล่องเสือสำนึกบาปตามด้วยเพลงหนุ่มนานครพนม ลอยแพสาวจันกั้งโกบลำแพนคนไกลบ้าน ที่เป็นเพลงดังต่อเนื่องหลายปี พรศักดิ์ส่องแสงเป็นนักร้องเพียงคนเดียวที่ดังจากการให้โอกาสของครูคำหอมที่จะปั้นนักร้องในวง ในส่วนของครูเทพพรเพชรอุบลซึ่งถือเป็นไอดอลของพรศักดิ์ส่องแสง ตอนยังไม่ได้เป็นนักร้องดัง มีประวัติคร่าวๆดังนี้ เทพพรเพชรอุบลมีชื่อจริงว่านายเทพพรบุญสุข เกิดเมื่อปี 2490 ที่บ้านเลขที่ 23/4 บ้านโนนใหญ่ ตำบลก่อเอ อำเภอเคืองใน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้อง2คนของนายมีและนางคำเหรียญบุญสุข เทพพรเพชรอุบลถือว่าเป็นนักร้องนักประพันธ์เพลงชั้นครูที่สามารถร้อยเรียงถ้อยคำภาษาให้สวยงามกระชับและสื่อถึงความคิดความรู้สึกและวิถีชีวิตของท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี จนสามารถทำให้บทเพลงที่ประพันธ์ออกมาสื่อความหมายสื่ออารมณ์ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากในการเผยแพร่วัฒนธรรมเส้นทางศิลปินของเทพพรเพชรอุบลเกิดขึ้นเมื่อปี 2510 เขาได้เข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพมหานครที่โรงเรียนเพาะช่างสาขาประติมากรรม แต่ศึกษาอยู่เพียง 2 ปีก็ลาออกเพื่อมาเป็นนักร้อง เส้นทางการเข้าสู่อาชีพนักร้องและนักประพันธ์จึงเริ่มต้นณจุดนี้ และเมื่อกลับมาบ้านเกิดเทพพรเพชรอุบลได้ร่วมงานกับนพดลดวงพรโฆษกวิทยุประจำจังหวัดในสมัยนั้น และก็ออกรับงานร้องเพลงตามที่ต่างๆในเขตจังหวัด ต่อมาทั้งสองเกิดความคิดขยับขยายความดังออกไปนอกตัวจังหวัด ด้วยการไปเป็นนักร้องวงดนตรีใหญ่ในกรุงเทพ จึงมาสมัครอยู่กับวงศักดิ์ศรีศรีอักษร เจ้าของเพลงดังผู้ใหญ่ลี ซึ่งที่นี่พี่พัฒน์บริบูรณ์เจ้าของวงให้เทพพรใช้ชื่อว่าจเด็ดเพชรอุบล ความสามารถด้านการแต่งเพลงเริ่มสั่งสมเมื่อเขามีหน้าที่พิเศษในวงคือคัดลอกเพลงจากสมุดเล่มเก่าลงเล่มใหม่ เนื่องจากเป็นคนลายมือสวย จึงได้ทำหน้าที่นี้ทำให้เขาได้เรียนรู้วิธีการแต่งเพลงจากบทเพลงที่คัดลอกไปโดยอัตโนมัติ และเขาก็ได้ลองแต่งเพลงขึ้นมาหลายเพลงโดยใช้นามแฝงว่าเทพพรสิริโมกุล มีทั้งที่แต่งให้คนอื่นร้องและแต่งให้ตัวเองร้องเพลงแรกที่เขาแต่งมีชื่อว่านับหมอนรถไฟ ซึ่งเป็นเพลงที่เขียนขึ้นจากประสบการณ์ตรงที่ตัวเองได้หลงทางอยู่ในกรุงเทพมหานคร จากนั้นเทพพรเพชรอุบลก็แต่งเพลงขึ้นอีกหลายต่อหลายเพลง เช่น อาลัยพระธาตุพนม สั่งฟ้าไปหาน้อง คิดฮอดอ้ายแหน่เด้อ เป็นต้น และเพลงที่แต่งให้กับนักร้องหลายคนที่เป็นที่รู้จักเช่น เพลงหมั่นไส้ ซึ่งผ่องศรีวรนุชร้องแก้กับเสียวไส้ของสุรพลสมบัติเจริญ ต่อมาครูเทพพรเพชรอุบลมีผลงานแต่งเพลง ดังๆหลายเพลงเช่นสาวเลยยังรอเป็นต้นนายเทพพรเพชรอุบลได้ใช้ความสามารถในการประพันธ์เพลงเพื่อช่วยเหลือสังคมด้านต่างๆในถิ่นจังหวัดบ้านเกิดอุบลราชธานีเช่นร่วมแต่งเพลงและร้องเพลงจำหน่ายเพื่อการกุศลในวาระ200 ปีอุบลราชธานีและวาระสมโภช100 ปีจังหวัดอุดรธานีเป็นต้นเทพพรเพชรอุบลได้รับรางวัลศิลปินดีเด่นสาขาศิลปะการแสดงจากศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นและในปีต่อมาก็ได้รับเกียรติจากสมาคมนักแต่งเพลงให้เป็นตัวแทนนักร้องของภาคอีสานแต่งเพลงและร้องเพลงเนื่องในงานส่งวิญญาณสมเด็จย่าอีกด้วยจากการที่เขาทำงานหนักมาตั้งแต่วัยหนุ่มส่งผลให้ปลายปี 2540 เขาล้มป่วยเนื่องจากเส้นเลือดในสมองอุดตันเป็นผลให้ไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวและช่วยตัวเองได้ในระดับหนึ่งแต่ด้วยกำลังใจที่เข้มแข็งจากครอบครัวทำให้เขาหายจากโรคและกลับมาสร้างสรรค์ผลงานเพลงได้อีกครั้งโดยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในการประพันธ์เพลงของตัวเองและในปลายปี 2555 เทพพรเข้าโรงพยาบาลเป็นเวลา 12 วันเพื่อทำการรักษาและวินิจฉัยโรคมะเร็งตับท่ามกลางความห่วงใยจากลูกศิษย์แฟนเพลงศิลปินนักร้องและครอบครัวทำให้เทพพรกลับมารักษาตัวที่บ้านและต่อสู้กับโรคมะเร็งร้ายได้นานนับปีเทพพรเพชรอุบลเสียชีวิตเนื่องจากโรคมะเร็งตับในวันที่ 22 ตุลาคม 2556 อย่างสงบที่บ้านพักในจังหวัดขอนแก่นและจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันอังคารที่ 29 ตุลาคม 2556 ณ วัดสว่างสุทธาราม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นขอคารวะและอาลัยต่อดวงวิญญาณของครูเทพพรเพชรอุบลและครูพรศักดิ์ส่องแสงผู้ล่วงลับมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ Huadee Channel ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกการติดตามโปรดช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ